สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับเลื่อยวงเดือน เจ็ด นิ้วตัวใหม่จาก Bosch ตัวนี้จะเป็นรุ่น GKS หนึ่งสี่ศูนย์ สำหรับตัวนี้จะมีกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ และที่สำคัญจะสังเกตนะครับ สติ๊กเกอร์สคบจะมี คิว อาร์ Code ในกรณีที่สแกนลงทะเบียนออนไลน์ได้อย่างง่ายดายนั่นเอง เรามาดูกันครับว่าภายในมีอะไรบ้าง คู่มือการใช้ที่สำคัญจะมีประแจหกเหลี่ยมอยู่ในถุงให้ เครื่องที่ยังคงมีวัสดุฐานที่เป็นโลหะ ปลอดภัยในการทำงาน แป้นจับที่มีขนาดใหญ่จับได้ถนัดมือ ตัวล็อกไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของปรับองศา ล็อกประกับบางใบ สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ก็คือแป้นจับถนัดใหญ่ถนัดมือ เปลี่ยนแปลงฐานได้อย่างง่ายดาย ปุ่มปรับต่างๆที่มีขนาดใหญ่ ปรับลึก และที่สำคัญในส่วนของความปลอดภัยที่มีให้ ปลั๊กของ Bosch ยังเป็นรูปทรงกลมและมีฉนวนเพิ่มขึ้นมาเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ อุปกรณ์มาตรฐานภายในยังมีอีก ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นใบเลื่อยวงเดือน ยี่สิบสี่ ฟัน ที่สามารถที่จะตัดงานได้อย่างเร็ว อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวประกับนะครับไกด์บางใบ ที่จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอีกหนึ่งตัวที่มีให้กับผู้ใช้ ครับนี่คือข้อมูลของ GKS หนึ่งสี่ศูนย์ ตัวใหม่จาก Bosch เรามาพบกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ